นี่คือ สวน ของผมนะนี่แปลงมะเดื่อแล้วนี่ก็จะเป็นไม้ป่าเนาะไม้ป่าผมเนี่ยสามปีเพื่อนผมเอาไว้ร่มแล้วก็เอาใบมานะครับเอาใบมันเนี่ยเอาใบมาทำอะไรก็ใบมาทำปุ๋ยฮะ นะครับ เอามาทำปุ๋ยหมักนี่แหละแล้วก็ใส่ต้นไม้นะครับ คือมันจะเอื้อกันนะเพื่อนเพื่อนไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย อันดับแรกเลยดีที่สุดปลูกปลูกปลูกพวกไม้ป่าทิ้งไว้ก่อน ใบเขาพวกเนี้ยฮะเนี่ย ขี้หลงขี้เหล็กอะไรพวกเนี้ยสะดงสะเดาอะไรพวกเนี้ย มันเป็นปุ๋ยหมดนะเพื่อน นะเพื่อนดูกล้วยผมมางามมาแล้วเนี่ยนะ เนี่ย นะครับ นี่ผมทำบ่อน้ำลอยไว้เพื่อนเห็นปะ เนี่ยเติมน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลด เนี่ยลดพวกมะดงมะเดื่ออะไรของผมเนี่ยที่ผมจะเอาผลผลผลไว้ทานเนี่ยติดผลทุกต้นเพื่อนเห็นป่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเอ่อนอร์แลนด์นะเห็นปะ มะละกอก็ได้กินแต่มะละกอฝั่งนู้นไม่ได้กินนะเพราะไม่มีระบบน้ำเพื่อนเห็นปะ เนี่ยดกจนขอชีวิตนะผมว่าสำหรับผมนะแต่คนอื่นอาจจะดกกว่านี้นะนี่ผมเก็บกินไปชุดแล้วนะ นะครับเนี่ย มีดกดกจนหล่นนะกินไม่ทันอ่ะเพื่อนเอางี้ด้วยเนี่ยผมพาชมไม้ป่าด้วยเห็นปะ นะครับเนี่ย ต่อไปเนี่ยพอต้นไม้ผลมันก็จะคุมกับไม้ป่าอย่างนี้มันก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ใช่ปะ เป็นอีกซีกหนึ่งเป็นไม้ป่าอีกซีกเป็นอุโมงค์เขาเรียกเป็นอุโมงค์สองซีกอ่ะเป็นอุโมงค์ ไม้ผลร่วมกับไม้ป่านะ นะครับเนี่ย เนี่ยผมไม่เคยอ่ะผมก็พูดตรงอันนี้ไม่มีระบบน้ำนะผมไม่เคยได้กินมะม่วงต้นนี้เลยนะ เนี่ย แต่รอบเนี้ย อาจจะได้กินบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะทำระบบน้ำแล้วล่ะ ครับไอ้คำระบบน้ำระบบน้ำของผมเนี่ยก็คือ เอ่อ เปิดปิดอัตโนมัตินะเพราะผมอะอาทิตย์หนึ่งอะ มารดน้ำครั้งหนึ่งอะมันไม่พอแน่นอนเนี่ยลูกมันเลยบิดบิดเบี้ยวเห็นปะ เนี่ยเพราะคือไม่ไม่ได้ลดไม่ได้ลดน้ำคือเจ็ดวันครั้งหรือสิบวันครั้งมันไม่ได้หรอก ไม้ผลมันต้องการน้ำทุกๆสองถึงสามวัน นะครับเป็นอย่างน้อยมันถึงจะสมบูรณ์นะครับ โอเคสวนผมเป็นสวนเกษตรปลอดสารพิษนะ นะครับ ปุ๋ยพวกแร่ธาตุจุลธาตุ เอ็น พี เค ปุ๋ยคอกอะไรผมใช้ อะไรที่เป็นประโยชน์แล้วไม่ทำร้าย มนุษย์เรานะฮะ นะครับ ผมก็ ผมก็ใช้เออ นะครับแต่สารพิษผมไม่ใช้แน่นอน เนี่ยผมทำทำไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเสียบกับตอที่ผมทำไว้นะที่ผมเตรียมไว้ เนี่ยฝรั่งผมก็ได้กินนะเนี่ยเพื่อนเห็นป่ะ เนี่ยผมก็ห่อนะครับเนี่ย มีทุกอย่างครับผมสวนผมเนี่ย อ้อยยังมีเลยอ้อยเอามาทำอะไรอ้อยเอามาตัดคุมโคนต้นทุเรียนนี่ไง เนี่ย เห็นไหมเพื่อนเนี่ยตัดคุมโคนไปเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยฟิกดูเด็เพื่อน ดกไหมอ่ะ กินไม่ไหวนะเนี่ยทุเรียนผมสองปี นะครับปลูกปลูกแบบไม่มีระบบน้ำ ผมอะดีนะ ผมไม่เชื่อคนอยู่คนหนึ่งนะ บอกว่าถ้าไม่พร้อมอย่าทำ เพราะไอ้ความไม่พร้อมนี่แหละมันทำให้ผม มีใจมีความหวังในการทำงานเนาะแล้วก็ โอเคถึงเขาจะไม่สวยหรอกเพราะเราต้องบอกอะไรเราจนอะเอาใช้คำว่าจนเลยแล้วกัน มนุษย์เงินเดือนอะเดือนละ บางคนก็หมื่นกว่าบางคนก็สองหมื่นบางคนสามหมื่นบางคนสี่หมื่นเงี้ย ถามว่าค่าใช้จ่ายอะค่าน้ำมันรถ ในการดำรงชีวิตมันก็จะไม่พอละแต่ละคนอะเอาจริงพูดตรงมันไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมมีเงิน นะครับ ผมก็ทำแต่ปลูกจนไม่มีน้ำอะมารดน้ำเอาคุมผมเอาพวกหญ้าคุมนะแล้วก็เอา ผ้าคลุมอะมารดน้ำทุกเจ็ดวันสิบวันทีแรกอะไม่มีระบบน้ำอะก็เก็บตังค์ทำบ่อพวกเนี้ยฝ่าจะได้นะปีที่สองเลยนะ มันถึงโตกระท่อนกระแท่นไง คนเห็นผมก็บูลลี่ผมแบบ ขำๆแบบโอ๊ย ทำอะไรเงี้ยคือแบบ ผมนึกในใจไม่เป็นไร คนเราเขาไม่มองตอนสำเขาไม่มองตอนเริ่มต้นหรอกเขามองตอนสำเร็จ คือผมก็ไม่ได้มาคุยว่าผมจะสำเร็จนะผมแค่แบบอยากจะมีเนี่ยไว้กินไว้กินเองเนี่ย เอ่อ อะไรมายมมาปิงอะไรเงี้ย น้อยหน่า ลิ้นจี่ลำไยอะไรพวกนี้นะครับกระทงกระท้อนอะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วก็หญ้าเนี่ยเอาจริงไม่ค่อยมีเวลาตัดวันนี้เครื่องตัดหญ้าพังเดี๋ยวเพิ่งกำลังซ่อมอยู่ นะครับก็ทยอยตัดเนี่ยฝั่งนี้ตัดทางเดินผมตัดเอาเอาที่ทำได้ก่อน ค่อยๆทำไป นะครับ เพราะเราหยุดอ่ะมันเวลามันน้อย ทำไม่ทันมีเงาะมีมะฟงมะเฟือง นะครับ แล้วผมก็ตอนเนี้ย มันเริ่มจากไอ้ เล็กๆเนี่ยนะไอ้ต้นทุเรียนเล็กๆเนี่ยง่อยๆของผมเนี่ย ตอนนี้มันก็มีกำลังใจทำแล้วก็ขยายไปอีกสองไร่แล้วนะอันนี้สี่อันนี้สองไร่จากสองไร่กลายเป็นสี่ไร่ภายในสามสี่ปีนะ นะครับ นะ ก็เผื่อไว้ตอนเราเกษียณไงเพื่อนผมพูดนะผมอยากจะแบบชวนเพื่อนที่แบบมีเงินเดือนเหมือนผมอะคือเอาพูด เอาใครที่จนเหมือนผมดีกว่าเออใช้คำว่าจนกันไปเลยดีกว่าไม่ต้องมาลากลงลากหญ้าหรอก นะครับมนุษย์เงินเดือนนี่แหละ แล้วหลังเกษียณนะใครจะเลี้ยงเราเราทำงานไม่ไหวแล้วอะ เนาะ ใครมาเลี้ยงเราอย่างน้อยมีปลามีบ่ออะไรพวกเนี้ย มันก็ มีบ่อน้ำก็มีปลาใช่ป่ะเพราะว่าเราทำเกษตรมันต้องมีน้ำอยู่แล้วอะในน้ำก็ต้องมีปลาถูกป่ะก็ต้องมาเลี้ยงคือมันครบวงจรของมันอะ มันก็อยู่ได้แล้วเพื่อน พอเราจะตายอะโอเคเดี๋ยวเราก็ตายละเราก็เหลือทิ้งไว้ให้ลูกให้ลูกให้หลานไงแต่ถ้าเราเราไม่ตายพงาบพงาบอยู่อะ เจ็ดสิบแปดสิบเงี้ยเกิดยังไม่ตาย <laughs> มันทำไงอะ มันก็ต้องแบบ มีอะไรกินใช่ป่ะทำงานไหวอะไปแข่งกับเด็กเด็กเด็กวัยรุ่นไหวอะ ก็ไม่ไหวใช่ไหมครับเพื่อน นะฮะ ก็ เราก็เป็นแนวคิดของเราเนาะ มันก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแหละ มันธรรมดาจะให้ใครมาคิดเหมือนเราไม่ได้แต่ถ้า เอาจริงเราก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะ สมัยเนี้ย มันเป็นโลกของทุนนิยมอะ เราก็ ถามเนี่ยอ่ะเนี่ยผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยเห็นปะ มันก็ มันก็อย่างเงี้ยมีแมลงกินบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเป็นทุนนิยมอ่ะเขาลงทุนไปแล้วอ่ะทิ้งเท่าไหร่ เป็นล้านๆอ่ะ เนี่ยเห็นอย่างเงี้ย ถ้าลงทุนกันจริงๆเบ้าๆจริงๆจังๆอ่ะมันก็เป็นล้านใช่ป่ะระบบนู่นถามว่าเขาก็ต้อง ลงทุนไปในขนาดนั้นเขาคืนพอเขาคืนปุ๊บเขาก็อัดยาฆ่าแมลงดิ ถูกป่ะสารพิษอัดเข้าไปดิ เขาไม่อยากทำหรอกแต่เขาไม่ทำไม่ได้เพื่อนเข้าใจคำว่าเขาไม่ทำไม่ได้ไหม ถ้าเขาไม่ทำเขาขาดทุนเพราะนั้น คนที่รับกรรมคือผู้บริโภคนะทุกวันเนี่ยผมบอกให้ไม่เห็นเหรอเป็นโรคหลอดเลือดเป็นโรคมะเร็งกันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นกันอะ เพราะอะไร ก็เพราะว่า เขาไม่อยากทำไง แต่เขาจำเป็นต้องทำไงเพื่อน เขาจำเป็นต้องทำเพราะฉะนั้น เราปลูกกินเองได้อะไรได้เราปลูกไปเถอะ เนี่ย เนี่ยละมุดผมก็เพิ่งเริ่มลูกแรกนะเนี่ยในสวนเนี่ย นะครับเนี่ย ละมุดก็ได้สักสองปีครึ่งมั้ง นะครับ ปลูกปลูกไปเถอะเพื่อน เผลอๆก็ได้กิน ดูเดขนาด ง่ายๆสับปะรดยังได้กินเลย เนี่ยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆออกมาเห็นปะแต่เนี่ย แต่ชุดนู้นนะผมเด็ดหักกินไปแล้วนะเนี่ยเพื่อน เนี่ย ผมกลับมาก็เอาไปกลับไปกินมะละกงมะละกอเดี๋ยวนี้ ผมเนี่ย เรื่องสุขภาพผมไม่ค่อยกลัวนะเพราะผมเริ่มกินผลไม้ที่ผมปลูกเองนะสามปีมันเริ่มเห็นผลนะเพื่อน เนี่ยน้อยหน่าก็มีเนี่ยเพื่อนน้อยหน่าเริ่มออกลูกแล้วเดี๋ยวน้อยหน่าข้างนู้นนะผมได้กินแล้วนะเนี่ย เห็นปะเพื่อนเห็นนะมันเริ่มออกแล้วนี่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 ไม่ได้สามปีนะนี่สองปีกับอีกห้าเดือนเองนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยขนุนก็มีนะครับ เอ่ออะไรอะ <coughs> กระท้อนก็มี นะครับเนี่ยอันนี้น้อยหน่าเขียวเกษตรสองน้อยหน่าก็มีหลายพันธุ์ผมเป็นคนมักกินน้อยหน่าเนาะ ผมก็ปลูกน้อยหน่า ต้นนี้เห็นลูกอยู่แต่ใบมันเยอะผมยังไม่ทำ ยังไม่ทำการเออเขาเรียกบังคับให้มันนี่นี่นะเนี่ยเพื่อนดูดิ ลำไยผมสองปีกับอีก สองสามเดือนมั้งเริ่มออกลูกแล้วเนี่ยเพื่อนเห็นปะ เพื่อนคราวที่แล้วมันออกช่อมา ไม่ได้กินนะแต่รอบเนี้ยได้เนี่ยน่าจะได้กินนะเพื่อนเห็นปะ ผมมีระบบน้ำนิดนึงแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็ เออผมชื่นใจนะเพื่อนเนี่ยเห็นปะผมลืมลืมมาก็ได้กินนี่ กล้วยหอมคาเวนดิชนี่ก็ได้กินเนี่ย เพื่อนดูผมก็แบบ จริงก็พูดย้ำมาชวนเพื่อนมาปลูกเนี่ยรอบที่แล้วมันออกมาแล้วมันก็ไม่นินผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะ สารพิษไม่มีนะ เนี่ยแต่เรื่องเรื่องว่าหญ้าเยอะมันรกด้วย เพราะมันมีอะไรหลายอย่างให้กินเนี่ยเนี่ยแล้วก็ใบชะมวงเนี่ย เนี่ยแมลงก็มากินเห็นปะ ใบชะมวงยอดใบชะมวงอ่อนกว่า ยอดไอ้ ยอดอะไรอะลำไยเนี่ย เพื่อนว่ามันกินอะไร มันก็กินยอดชะมวงดีกว่าใช่ป่ะเนี่ย เออ มันอ่อนกว่าไง นะครับ คือมันถ้ามันมีหลากหลายเพื่อน แมลงมันไม่ค่อยรบกวนหรอกแบ่งมันกินบ้าง เรากินบ้าง เขากินบ้างไม่เป็นไร คืออยู่ด้วยกันให้ได้นะ อยู่ด้วยกันให้มีความสุขนะครับ เนี่ยนะน้อยหน่าผมเก็บไปกินแล้วลองเก็บไปกินแล้วนะนี่น้อยหน่าข้างนะอร่อยมากเพื่อน น้อยหน่าข้างเนี่ยโหแบบ ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะอร่อยนะ มันเป็นน้อยหน่าเนื้อเพื่อน อร่อยมากๆเลยอ้าวทำไมเป็นด้านหน้าโอ้ยกลับมาเฮ้ย นี่น้อยหน่าเพื่อน เห็นปะ เออแล้วเมื่อกี้ถ่ายไปเป็น อะไรหมดไปเป็นหน้าผมอย่างเดียวเลยป่ะเนี่ย เฮ้ย เป็นหน้าผมอย่างเดียวเนี่ยสบายนะ อ่ะมาให้ดูกล้วยหอมจริงเมื่อกี้ผมรู้ถ่ายหน้าป่ะอ่ะอันนี้กล้วยหอมคาเวนดิชนะนี่ลำไย เอ้ยไม่ใช่อันนี้ลิ้นจี่นะครับ นี่หอมคาเวนดิช อันนี้ก็จะเป็น ลำไยที่คราวที่แล้วมันออกดอกมาใช่ป่ะแล้วไม่ออกผลตอนนี้ผมว่ามันติดผลแล้วนะเนี่ยพอเม็ดมันเริ่มใหญ่เนี่ยเพื่อนเห็นป่ะแล้วมันมีหลายหลายหลายชุดด้วยเนี่ยชุดนี้เห็นป่ะ เนี่ยครับ เนี่ยนี่ดอกเรื่องดอกใหม่ เนี่ย โอ้ผมได้กินก็ดีใจแล้วนะเพราะนี่มันแค่สองปีหน่อยๆเองอะ เออเห็นป่ะเพื่อน มา อ๋อแกล้ง ลืมลืมไปทำนู่นทำนี่ไปเพื่อน ก็ได้กินนะ ครับให้ดูเมื่อกี้กล้องไม่รู้ <laughs> ผมไปถ่ายหน้าตัวเองผมรู้นะเออก็เลยลองย้อนมาอีกรอบ นะครับมะเฟืองก็ดีเพื่อนกันโรคหนืดผมเห็นเพื่อนผมอะเป็นไอ้โรคหรือโรคเลือดเลือดเลือดหนืดเยอะมะเฟืองเนี่ยครับมันช่วยให้เลือดไม่หนืดนะเพื่อน เนี่ย เออมันเป็นสมุนไพรธรรมชาติอะ แล้วก็ไปกินยากินแต่ยาลดโรคหนืดเลือดเลือดหนืด เออ อ่ะผมลืมเด็ดไอ้กล้วยนี่ นี่ก็กล้วยเล็บมือนางอีกนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเด็ดนะ เด็ดเอาปีมันไปนะจิ้มน้ำพริกนะแต่เนี้ยลืมไง <laughs> มันก็เลยเป็นงี้เลย นี่ทุเรียน ทุเรียนก็ปลอดสารพิษนะ นะครับพี่เพื่อนปลูกแบบเนี้ยง่ายๆเห็นป่ะ เนี่ยนี่ตัดหญ้าไปโดนด้วยซ้ำเนี่ยมันแตกใหม่เห็นป่ะ เนี่ยตัดหญ้าไปโดนเกือบขาดเพื่อนเห็นป่ะต้นเล็กเนี่ยเลยต้องมาเสริมเนี่ย นะครับ นะเพื่อนลาเพื่อนไปแค่นี้แหละครับผม มีอะไรเดี๋ยวก็มา มาโม้ใหม่นะครับเพื่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ